สวัสดีค่ะกุ้งนะคะวันนี้นะคะกุ้งจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่กุ้งใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็คือกันแดดค่ะตัวกันแดดของแบรนด์อีฟนะคะซึ่งกุ้งใช้มาแล้วรู้สึกว่ามันมันโอเคมากอ่ะมันดีมากเลยนะคะเนื้อของเขานี่นะคะนุ่มลื่นมากนะคะคุณสมบัตินะคะ SPF 50 PA บวกบวกแล้วก็กุ้งชอบตรงที่เขามีตัวป้องกันแอนตี้บูไลนะคะป้องกันแสงสีฟ้าซึ่งมันเป็นตัวทาร้ายผิวมากๆเลยนะคะแสงี ก็คือมาจากแสงของโทรศัพท์นั่นเองนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะเพราะว่าชีวิตประจำวันเราใช้โทรศัพท์กันทุกวันอยู่แล้วนะคะซึ่งตัวนี้เขาใส่ใจหัวใ่มากซึ่งเราเราไม่เคยนึกถึงเลยว่าจุดนี้มันเป็นอันตรายต่อผิวเรานะนะคะซึ่งความีตรงนี้เราไปยิ่งชอบเลยแล้วที่สําคัญขเขาป้องกันแล้วก็ควบคุมความมันนะคะกันน้ํากันเหงื่อได้ดีมากนะคะที่สําคัญเนื้อของเขาเลื่นและเกลี่ยง,ง่ายเลยเดี๋ยวกุ้งตะลองผลิตภัณฑ์ให้ดูแบบครึ่งหน้าก่อนนะคะจะได้ทุกคนจะได้เห็นว่ามี นะคะกุ้งจะบิประมาณนี้นะคะใช้ครึ่งหน้าใช้ไม่ต้องเยอะเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยเกลี่ยได้ง่ายนะคะแล้วใช้เพียงนิดเดียวแต้มก็สามารถทาได้ทั่วหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวเ้งจะทาข้างนี้ตรงที่มันมีรอยสียมแล้วกันเนาะว่าทุกคนจะได้เห็นเนื้อนุม่มแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเดี๋ยวเราจะเทสให้ดูกันแบบขึ้นหน้าเลยนะคะเกลี่ยง,ง่ายมาก ุลดการเสียดสีด้วยนะคะซึ่งเราแบบว่าใช้นิ้วมือปาดหน้าแรงๆอะไรเงี้ยจะทำให้เกิดเหร่อรอยได้เนาะเห็นไหมค่ะว่าใช้นินเพียวก็เกือบทั Además, ้งหน้าแล้วอะ เป็นไงกันบ้างคะแบบครึ่งหน้านะคะอันนี้ข้างที่ถาานะแล้วก็อันนี้เป็นข้างที่ไม่ได้ทานะคะจะเห็นได้ว่าเนื้อสัมผัสเขาค่อนข้างปกปิดในระดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็แอบ,บเห็นมีความฉ่าฉ่าแต่ว่ามันมันไม่ได้มันวาวนะคะแล้วก็ที่สําคัญนะคะการน้ํากันเหนียวซึ่งโอเคอะชอบตัวนี้มากสามารถทาเดี่ยวโดยไม่ต้องเซตแป้งเลยนะคะกุ้งรองใช้มาหลายครั้งแล้วรู้สึกว่าเอาไม่เซตแป้งก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะคะทําความสะอาดบ้านกุ่งนะ อ,ออกไปข้างนอกโดยไม่ต้องเชตแป้งก็ได้นะคะได้ลุกงานผิวนะคะแต่งหนะ้าแบบนี้ออกจากบ้านนะคะให้ความรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายกับคนที่เร่งรีบเนาะนัดเพื่อนนัดแฟนแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาการลงรองคืนนะคะที่สําคัญตัวนี้ไม่อุดตันนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงว่าทากันแดดแล้วมี s p f สูงๆแล้วจะทําให้อุดตันผิวจะบอกว่ากันแดดตัวนี้นะคะ ทุกคนสามารถทาเดี่ยวๆโดยไม่ต้องเซตแป้งสูตรอีกรอบก็ได้นะคะเพราะว่าเขาคุมมันซึ่งกุ้งทดสอบแล้วว่าเฮ้ยมันอยู่ทั้งวันน่ะไม่ต้องงอแป้งก็ได้อะ่ะปัดแก้มนะฉ่ำๆผิวสุขภาพดีไม่หดตันด้วยนะคะที่สำคัญงั้นนะคะวันนี้เดี๋ยวกุ้งขอไปแต่งหน้าให้เสร็จนะคะตอนนี้กุ้งแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมออกจากบ้านแล้วนะคะแค่นี้เองนะคะก็สวยแล้วโดยไม่ต้องงอรองพื้นนะคะงั้นวันนี้เดี๋ยวกุ้งขอไปทำธุระต่อก่อนนะคะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ